มีตังค์ติดตัวใช่ไหมพี่
มีร้อยกว่าบาท
อ่าร้อยกว่าบาทใช้อันนั้นก่อน เพราะว่าค่ารถ อันนี้ อันนี้เก็บไว้แตก ไว้จ่ายค่ารถไปกาฬสินธุ์แล้วกัน แถวนู้นก่อนอะไรเงี้ย
ไปไปก็ ว่าจะไปต่างจังหวัดอยู่ครับกาฬสินธุ์ครับ
อื
แต่จะทันเปล่าไม่รู้รถคงไม่มีแล้ว
ม แต่พระพี่ยังไม่ได้เล่นเลยพี่ยังไม่ได้เล่นพี่ยังไม่ได้เล่นเลย
อืม
มีเท่านี้ใช่ไหมครับ
พี่หาที่เปิดอู่พอดีมีเรื่องหน่อยที่บ้านเสียกับแม่เสียแล้วหลานมันเอาให้พี่ไปออกอะไรนะ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบพอพี่ออกมาปุ๊บมันเอารถมาเข้าเทพเฉยเลยแล้วมัน
อ้าว
งานเข้าพี่เลยเดี๋ยว
อันที่คืออันที่เราดูแท้อะมัน
อืม
มันก็ไม่พาเล่นกัน
ครับอ๋อ
อันที่มันเล่นกันเราก็ดูไม่แท้มันเป็นซะอย่างนี้
ครับไม่ไม่เลยครับ งั้นอย่างอย่างนี้ได้ไหมช่วย ช่วยช่วยพี่แบบมาเหมาไปก็ได้ก็ได้ตีเท่าไหร่ก็ว่ากันไม่เป็นไรเพราะพี่พี่จะต้องเดี๋ยวได้ค่ารถไปกาฬสินธุ์
เดี๋ยวผมจะช่วยค่ารถพี่ไปอ่ะ นะ เอางี้วันนี้ผมให้พี่ไปห้าร้อยแล้วกัน นะค่ารถ แล้วก็ ค่าพี่อ่ะผมไม่เอาหรอก เผื่อพี่ไปขายคนอื่นได้ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดูแล้วกัน
ได้ อย่างที่บอกอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยค่ารถไป เอานี้ไว้บูชาสักองค์ไม่เป็นไรนะ เราไม่ต้องให้เพราะเราอยากจะได้ แต่เราชอบความรู้สึกที่เราได้ให้ แค่นั้นก็เกินพอแล้ว